สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ที่นอนใหม่เราก็มาส่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอามันขึ้นไปข้างบนผมจะโชว์ให้ดูว่ามันเอาขึ้นไปง่ายมากนะเพราะว่าผมมีพนักงานหลายคนไม่ต้องทำเองแต่คือพนักงานผมจะทำงานง่ายมากบ้านผมอะสี่ชั้นผมอยู่ชั้นสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินขึ้นไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นเลยเดี๋ยวเรามา unbox ก่อนดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมจริงๆเนี่ยถ้าท่านผู้ชมซื้อที่นอนเขาจะต้องมาส่งมีทีมงานพาขึ้นไปแล้วก็ผมรู้ดีเพราะว่าชั้นสามชั้นสี่มันเอาขึ้นไปยากมากต้องมานั่งเบียดบันไดงออันนี้ไม่ต้องครับใช้ทีมงานเราแค่สองคน ตอนนี้ผมก็อยู่กับที่นอนนะครับ Morning Sleep รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เอ็ม ห้า ครับอันเก่าผมยังใช้ได้อยู่ไหมใช้ได้อยู่ผมก็เอาไปให้ส้มทำไมผมถึงมาถ่ายวันนี้จริงๆเนี่ยผมจะต้องถ่ายคลิปวันพรุ่งนี้แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบจริงๆเรียลๆเลยเนี่ยคือเราเพิ่งแบกกันเลยขึ้นมากันเราจะต้องมานั่งแกะอันนี้ไว้ก่อนนะครับทำไมผมถึงต้องแกะวันนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาอะเก็บไว้ในสุญญากาศแบบนี้ให้เราพกพาได้ง่ายแต่เราต้องมาแกะอย่างนี้ไว้ก่อนเพื่อให้แบบที่นอนของเราเนี่ยฟูเต็มที่พรุ่งนี้เราจะได้รีวิวได้เต็มที่คือถ้าเราเปิดมาตอนนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ประสิทธิภาพเต็มที่คือเหมือนแบบทิ้งไว้คืนนึงกำลังดีนะครับ เรามาแกะก่อนทาง Morning Sleep เขาให้นี้มาด้วยนะครับดีมากมันคล้ายๆกับที่ตัด seat belt ตอนเกิดอุบัติเหตุอะเก็บไว้ใช้ได้นะครับ อย่าเดี๋ยวมันตกไปตกเอาขึ้นยาก เออ นั่นไงว่าแล้วส้มเฮ้ย เนี่ยตอนนี้ก็นุ่มแล้วแต่เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะเราจะเห็นมันฟูขึ้นไปจากนี้อีกเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเลย
Now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right, I push the
เรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนจริงๆผมก็นอนไปแล้วนะผมเอามาวางแล้วก็ปูผ้าทุกอย่างนอนเลยนอนสบายมากปกติผมกลนเนี่ยไม่กลนเลยนาฬิกาผมจะบอกไงก็รู้สึกดีว่ามันนอนเต็มอิ่มมากขึ้น deep sleep เยอะอันนี้ดีมากเดี๋ยวผมบอกประสบการณ์ผมในการนอนมันมาก่อนนะก็แล้วกันนะอย่างแรกเลยคือรู้สึกว่ามันนุ่มมากผมเชื่อว่าหลายคนเป็นนะพอเรานอนอ่ะเราจะติดอยู่สองอย่างบางคนคนชอบนอนท่านี้ บางคนชอบนอนท่านี้ท่าที่ผมนอนนอนตะแคงแบบนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งคือผมจะเจ็บตรงนี้มากไอ้ตรงนี้ผมบางทีมันจะไม่โดนแล้วคอผมจะตกเพราะว่าอันนี้จะสูงไงไหล่เราจะสูงแต่อันนี้มันโดนมันไม่สูงมากเพราะว่าที่นอนเนี้ยเขามี microcoil microcoil คืออะไรเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูที่นอนอันเนี้ยเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมต้องนึกภาพตามผมนะนี่คือที่นอนอันนี้แต่เราย่อส่วนมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วเขาตัดกลางให้นี่คือสปริงที่อยู่ข้างล่างคืออันนี้อันนี้คือแบบที่รับน้ำหนักเราแล้วเขาก็จะมี Memory Foam ตรงนี้แต่ Memory Foam เนี่ยไม่ใช่ Memory Foam ธรรมดานะเขาใส่เม็ดเย็นเข้าไปด้วยทำให้แบบร่างกายเราถ่ายเทความร้อนได้ดี นอนแล้วไม่รู้สึกเหงื่อออกตรงหลังแล้วอึดอัดแล้วไปเพิ่มแอร์เย็นเย็นแต่หน้าหลังร้อนอะไรเงี้ยโคตรอึดอัดเลยคือการที่บางคนอาจจะเป็นคนขี้หนาวที่นอนเย็นเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณหนาวนะแต่ทำให้คุณนอนสบายคุณหรี่แอร์อะไรไปคุณก็ยังเย็นสบายอยู่แล้วเขาก็จะมี microcoil ตรงนี้ microcoil ทำงานเทพมากท่านผู้ชมปกติแล้วที่นอนเราจะมีอันนี้แล้วก็มี memory foam ข้างบนจุดเด่นของ microcoil คือเขาจะเป็นสปริงเม็ดเล็กๆแบบนี้เยอะมากซึ่งดูดิขนาดแค่ผมเอามือวางอย่างเงี้ยอันนี้ยังเป็นชิ้นเดียวอยู่เลยแต่ถ้าผมทำกับ microcoil อ่ะเขาจะไปตามรูปของร่างกายเราเพราะว่าสปริงเล็กแล้วก็ถ่ายเทน้ำหนักให้ร่างกายเราเต็มที่ดูนะถ้าผมเอามือกดลงไปอย่างเงี้ยก็จะแบบลงบางส่วนอันนี้ไม่ลงเห็นไหมแต่อันเนี้ยแม่นยำมากกว่าไงพอผมกดลงไปเนี่ยคือตามนิ้วผมเลย เห็นไหมอันนี้ก็โผล่ขึ้นมาอันนี้ก็ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะซึมซับร่างกายเราได้ดีมากอย่างที่ผมเคยเปรียบเทียบไปอะถ้าสมมติมันมีตะปูเม็ดนึงแล้วผมนอนตะปูเนี้ยผมตายเลยแทงหลังผมเลยแต่ถ้ามีตะปูแบบเป็นแบบพันๆอันอะแล้วผมนอนลงไปอะไม่เป็นไรเพราะว่า surface area ของร่างกายเราถูกแบบกระจายไปที่ตะปูหลายๆอันเหมือนกันครับอันนี้คือแบบซึมซับนอนสบายมากเพราะว่าเขา support เราเยอะมากเหมือนแบบมีมือเล็กๆหลายๆมือมาช่วยประคองเราไว้อะใช่ครับสบายจริงๆพอมี microcoil ท่านผู้ชมจะเข้าใจแล้วว่าทำไมท่าผมนอนท่านี้ตรงนี้เขาเลยยุบลงไปแต่ตรงนี้ไม่ยุบไปด้วยเพราะฉะนั้นคอผมก็ถูก support อยู่ที่นอนที่ไม่มี microcoil อ่ะถ้าสมมติผมนอนไปตรงนี้มันถูกกดลงไปแล้วใช่ไหมแต่ตรงนี้ก็จะกดไปด้วยเพราะว่าเขาไม่มี microcoil ไงมันไม่ละเอียดพอไม่ละเอียดเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าสมมติแบบไม่มี microcoil ผมนอนไปตรงนี้อาจจะถูกกดลงไปด้วยแล้วคอผมก็ตกเห็นนะ แต่อันนี้ไม่ถูกกดไปเพราะกดแค่ที่ที่ผมทิ้งน้ำหนักลงไปนี่คือจุดที่ดีมากทำให้สำหรับคนนอนตะแคงสบายมากส่วนถ้าใครนอนแบบนอนหงายแบบนี้ท่านผู้ชมดูได้เลยคือผมรู้สึกเหมือนว่าทั้งขาผมตั้งแต่น่องขึ้นมาเลยนะยันถึงก้นยันถึงสันหลังผมหลังล่างแล้วก็แผ่นหลังใหญ่ผมแล้วก็บ่าผมจนถึงแบบตรงคอถูก support โดยที่นอนหมดเลยอันนี้คือดีคือไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาคุณจะแบบทำงานมาทั้งวันคุณจะเหนื่อยอะไรมาก็ตามคุณมานอนแบบนี้ร่างกายคุณถูก support หมดเพราะถ้าสมมติไม่ถูก support ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าผู้ชายอ่ะชอบกระเป๋าตังค์ไว้ตรงไหนไว้ตูดปะไม่ดีหรือวะตอนเราขับรถตอนเราทำอะไรอ่ะเราจะนั่งแล้วตูดเราจะโผล่ขึ้นมาฝั่งหนึ่งแบบนี้แล้วหลังเรามันจะเบี้ยวแล้วมันจะไม่ไปโดนมันก็จะเอียงท่านี้ตลอดมันก็เลยเป็นหนักส่วนหนึ่งของร่างกายทำให้ปวดหลังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติแบบผมนอนแล้วที่นอนเนี่ยเขาไม่ได้ support ทุกส่วนของร่างกายผมสมมุติว่า support ตรงนี้หมดเลยนะตั้งแต่เอวผมลงไปจนถึงแบบหลังบนผมนะแต่หลังล่างผมไม่ได้ถูก support หลังล่างผมก็จะหนักมากเพราะว่าทุกอย่างน้ำหนักทั้งตัวผมก็จะไปทิ้งอยู่หลังล่างเพราะมันไม่มี support ไงมันก็จะหนักหลังล่างมากแล้วพอตื่นมาก็จะปวดหลังแต่ถ้าสมมติที่นอนเนี่ย support เราถ่ายเทน้ำหนักให้เราแบบเต็มที่นะกระจายน้ำหนักไปนะนอนสบายมากเหมือนนอนอยู่บนเมฆเลยเนี่ย เดี๋ยวผมโชว์ศักยภาพของ microcoil ท่านผู้ชมดูนะครับเราจะเอาลูกโป่งในนี้มีน้ำนะแล้วเดี๋ยวผมจะมานอนทับให้ท่านผู้ชมดูว่าเตียงนี้กันน้ำเราเล่นเราเล่นเราเล่นจะโชว์ให้ดูว่า microcoil ทำงานดีขนาดไหนโอเค เนี่ย
ไม่โบ๊ะอ่ะพี่ไม่ได้เก่งนะ
ไอ้บอ เก่งบ้าเลยดูดิ
เอาเสื้อคือ
เนี่ยขยับให้เลย โคตรสบายเลยเหมือนลูกโป่งนวดหลังให้อยู่ด้วย นี่คือศักยภาพของ microcoil เพราะว่าเขาจะเป็นช่องตรงนี้ลงไปเลยคือพอเราทิ้งน้ำหนักลงไปหน่อยเนี่ยที่นอนก็จะกดลงไปแต่ข้างๆเนี่ยก็ยัง support เราอยู่นั่นคือแบบจุดเด่นของที่นอนที่ดี
หนูอยากรู้อะถ้าพี่นอนทับลูกโป่งมันจะแตกปะ
แตกดิมึงลองดูสิ ผมจะช่วยท่านผู้ชมดูอีกทีนะท่านผู้ชมลองดูตรงศอกผมนะอันนี้คือผมจะบอกเลยว่าท่านผู้ชมเลือกที่นอนต้องเลือกที่นอนที่เป็นอย่างเงี้ยคือถ้าผมกดศอกลงไปเห็นมันลงแค่ตรงศอกผมแต่ข้างๆเนี่ยไม่ลงไปด้วยแต่ถ้าเป็นที่นอนบางอันเนี่ยบางทีมันกดลงไปมันไปขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะแบบมีช่องโหว่ที่หลังเราเราไม่ได้ถูก support ฟังขนาดนี้ท่านผู้ชมต้องสนใจแล้วแหละแต่ราคามันแพงใช่ไหมหลายคนต้องคิดหูมี microcoil แบบเนี้ยปกติที่นอนเขาจะมีเป็นยางพาราทั้งอันหนักมากดีไหมก็ดีนะพูดตรงๆแต่จุดเด่นของที่นอนแบบเนี้ยส่วนมากท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะมีสปริงแบบนี้แล้วก็มี memory foam ที่นอนที่มี microcoil เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะแพงกว่าตัวเนี้ยห้าเท่า
ห้าเท่าเลยเหรอ
ห้าเท่าเริ่มสนใจเลยใช่ไหมอยากรู้ราคาไหมผมบอกราคาเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมรู้ว่าท่านผู้ชมจะต้องรำคาญแล้วเมื่อไหร่มึงจะบอกราคากูวะดูมึงมานานแล้วไอ้ฟาน หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
หมื่นสามพันเก้าร้อย
หกฟุตนะหกฟุตคือไซส์ใหญ่สุด
แล้วถ้าหนูซื้ออะแล้วเจมมันน่ารำคาญเวลานอน
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวส้มมานอนดีกว่าสมมติเรานอนด้วยกันเนี่ย แล้วเจมส์ลุกไปฉี่เป็นไงโอ้ยเธอเราปวดฉี่รู้สึกไหม
มันรู้สึกบางๆมันไม่ได้รู้สึกแบบ
นี่ไงดูง่ายๆเลยอันนี้ไม่เด้งเห็นนะ ไม่ลอยขึ้นมาเลยท่านผู้ชม
คือการสั่นสะเทือน
เตียงผมมันสั่นได้เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะว่ามันแทบจะไม่นั่นเลยนี่เอามือแตะไม่รู้สึกเลย
อืม
ท่านผู้ชม หมื่นสามพันเก้าร้อย ก็ถูกแล้วนะแต่เผื่อไว้แบบไม่ได้แบบพี่ก็ยังแพงสำหรับผมอยู่ไม่ต้องห่วงเขามีผ่อนสิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ อ่ะสิบเดือนนอนไปใช้ไปเราใช้เวลาอยู่บนเตียงหนึ่งส่วนสามของเวลาชีวิตเราแล้วอ่ะเราควรจะลงทุนกับมันหน่อยบางคนขับรถเนี่ยใช้น้อยกว่าอีกลงทุนเป็นล้านเลยที่นอนเนี่ยเราต้องกลับมามันคือสิ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายที่สุดแล้วนะในการทำงานอะไรมาเหนื่อยๆมาเครียดอะไรมาเนี่ยถ้ามีที่นอนดีอ่ะมันช่วยได้เยอะจริงๆผมแนะนำเลยรับประกันสิบปีอีกถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อไปที่เพจ Morning Sleep ได้เลยนะครับลองทักเข้าไปได้ถามเขาตอบเร็วมากเลยผมเห็นแชทตลอดอะตอบเร็วจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเลยนะผมรู้ว่าท่านผู้ชมต่างจังหวัดหลายคนต้องคิดแม่งเอ้ยพวกคนกรุงเทพนี่มันแบบได้สิทธิเยอะนะ ส่งฟรีก็ได้แค่กรุงเทพใช่ไหมนู่นนี่ไม่ Morning Sleep ส่งฟรีทั้งประเทศคุณจะอยู่เกาะสมุยเขาส่งให้คุณฟรีเจ๋งไหมอ่ะคุณจะอยู่เกาะเต่าเขาส่งให้คุณฟรีคุณอยู่ไหนก็ได้ เชียงรายก็ส่งให้นะครับถ้าอยู่ในแผ่นดินไทยนะสามจังหวัดภาคใต้ไม่ต้องกลัวครับส่งเหมือนกันสุดยอดจริงมันยกขึ้นมาง่ายมากครับจริงๆท่านผู้ชมทำก็ได้ถ้าเป็นแบบสุภาพสตรีก็สักสองสามคนช่วยกันหน่อยก็ได้จะบอกคนดีผู้หญิงคนเดียวยกขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่ครับแต่มันไม่ได้ยากอย่างที่ท่านผู้ชมคิดครับสองคนอ่ะขึ้นมาได้ดึงลากอะไรขึ้นมาก็ได้
เดี๋ยวพี่ค่อยๆกลับมานอนคืนนี้เราต้องไปทำงานต่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกู green screen ไป